วันนี้กับรายการ Watch is it จะพามาดูนาฬิกาที่ดูไม่สมมาตรดูไม่ลงตัว แต่เมื่อมารวมกันแล้วดูลงตัวมากกับเรือนนี้ครับ Toledano and Chan สวัสดีครับกับรายการ Watch is it ผมหนุ่ยเบนเยี่ยมครับ วันนี้มากับนาฬิกาที่ผมว่ามีความแปลกมากๆ แล้วก็มีเรื่องเล่าค่อนข้างเยอะครับ แบรนด์นี้คือ Toledano and Chan อ่ะแค่ชื่อก็แบบโห คืออะไรยังไง ต้องบอกเลยว่าเรือนนี้มันเป็นเรียกว่านาฬิกา Instagram ละกัน เพราะว่าคนที่เป็น founder สองคนก็คือฟิลิป Toledano กับอัลเฟรดชางเขารู้จักกันใน Instagram ครับเพื่อนๆ คือเป็นนักออกแบบนาฬิกาทั้งสองคนนะ โดยทั้งสองคนนี้มีความชื่นชอบในนาฬิกาทั้งคู่ครับ แล้วเขาก็มาคุยกันถูกคอจนเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่จะสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้มีแผนการตลาดไม่ได้มีอะไรที่แบบโอ้เป็นกิจจลักษณะนะ เขาแค่เออเรามาทำนาฬิกากันเถอะ มันประมาณนี้เองไม่มีอะไรแบบโอ้โหซับซ้อนเราก็ไม่ได้คิดว่านาฬิกาจะต้องดังหรืออะไรเลยนะ เพียงแค่บอกว่าอยากทำนาฬิกาที่ตอบสนองความต้องการของตัวเองครับ โดยทั้งสองคนนี้ชอบแนวสถาปัตยกรรมแบบ Brutalist หรือ Brutalist Architecture ถ้าแปลนิดนึงแล้วกันนะ Brutalist เนี่ยมันมีรากศัพท์มาจากคำว่าความเป็น raw concrete หรือว่าเรียกว่าปูนดิบแล้วกันนะ ถ้าภาษาไทยเราเรียกว่าปูนดิบ ก็คือสถาปัตยกรรมแบบปูนดิบนั่นเองครับ โดยสถาปัตยกรรมนี้มันเริ่มมีการพูดถึงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนมาโด่งดังในช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ ก็คือการสร้างงาน Architecture จากปูนดิบเลย ถ้าภาษาไทยเนี่ยเราก็จะใช้คำว่าสัจจวัสดุครับ ก็คือวัสดุนั้นเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ก็คือปูนดิบปูนเปลือยเลยว่าอย่างนั้นเถอะ เขาก็ไปชอบตึกตึกหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Whitney Museum ในนิวยอร์ก แล้วไอ้ตึกตึกเนี้ยมันมีเขาเรียกว่า iconic แล้วกัน iconic ก็คือรูปของหน้าต่างครับ แล้วเขาก็ยกไอ้หน้าต่างนั้นนะครับ มาทำเป็นนาฬิกาเรือนนี้ที่อยู่ตรงหน้าของพวกเราแล้ว อ่า เรือนนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อน อืม มีความแปลกพิสดารมากๆนะครับ เห็นแวบแรกนาฬิกาเรือนนี้ครับ เรียกว่าอสมมาตร เพราะว่าข้างหนึ่งตรงครับ อีกข้างหนึ่งเบี้ยวๆแบบนี้ แรงบันดาลใจไม่ใช่แค่ตัวเรือนนะครับ ที่ได้มาจากฝั่งของหน้าต่าง แต่ว่ายังได้แรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาในยุคปี เจ็ดสิบ ก็คือ Rolex Midas ด้วย โดย Rolex Midas เนี่ยก็จะเป็น Integrated Bracelet แบบนี้ก็คือว่าเหมือนเป็นกำไลนะเพื่อนๆ ก็คือต่อกันมาเลยเรือนนี้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็จะเยื้องมาด้านขวา นาฬิกานี้เป็นนาฬิกาใส่ข้อมือซ้ายแต่เม็ดมะยมอยู่ด้านซ้ายด้วย มันดูโอ้โหพิสดารมากๆสำหรับผมนะ เพราะว่าปกติแล้วนาฬิกาเม็ดมะยมที่อยู่ด้านซ้ายมันคือนาฬิกาด้านขวา แต่นี่คือนาฬิกาข้อมือซ้ายที่มีเม็ดมะยมอยู่ด้านซ้าย แล้วก็ มันจะเยื้องแบบนี้ครับ เยื้องมาด้านด้านขวา เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่มันโผล่ออกมานอกแขนเสื้อนะครับ มันก็จะโผล่มาแบบนี้ ฟืบอย่างนี้ อ่า แล้วก็ทำให้เราเห็นเวลานะครับ ตัวของรายละเอียดผมไปทีละเรื่องนะ เพราะว่ามันมันเยอะมากจนไม่รู้จะเริ่มต้นจากอะไรดี ถ้าดูสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าตัวหน้าปัดนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ไม่ใช่สี่เหลี่ยมธรรมดาด้วยนะ แล้วก็ตัว shape เนี่ยจะมีการขัดที่แตกต่างกัน ในแต่ละส่วน ถ้าเกิดว่าด้านข้างนะครับจะเป็น hairline แบบตรงๆครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับพ่นทรายด้านนะครับ แล้วก็ด้านบนนะ ด้านบนก็จะเป็น hairline แบบเดียวกัน มันจะดูมีมิติมากๆ ตัวของหน้าปัดนะครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นหินแร่ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า lapis lazuli ซึ่งหินเนี้ยได้ชื่อว่าเป็นหินแห่งปัญญาหรือว่าเป็น wisdom stone ไอ้ wisdom stone เนี่ยก็คือหินที่เรียกว่าเป็นพลังบวกแล้วกันนะ ซึ่งมันมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า หกพัน ปีนะครับ มันไม่ใช่แบบโอ้ยมนุษย์เพิ่งมารู้จักนะ คนที่เขาเล่นหินกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอ้โหนี่มันเป็นหินที่มีมีค่ามากๆนะ มันเป็นสีน้ำเงินที่มีประกายเป็นทองทอง แตกต่างจากตัวของ Aventurine Aventurine เนี่ยจะออกเป็นกระจกกระจกครับ อันเนี้ยมันจะออกเป็นเนื้อหินเลย แล้วมันก็จะมีความฝ้าความด้าน แล้วก็ความเงาผสมกัน ซึ่งหลายๆยี่ห้อก็ใช้ตัว lapis เนี่ยในการทำหน้าปัดนาฬิกากันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เรือนนี้เองเนี่ยก็ถูกทำหน้าปัดเป็น lapis เหมือนกัน ความพิเศษต่อมาครับก็คือเรื่องของตัวเข็ม เข็มเนี่ยเราจะเรียกลักษณะเข็มแบบนี้นะครับว่า dolphin dolphin ก็คือมันจะโก่งอยู่ตรงกลางครับ เป็นสันขึ้นมาถ้าเพื่อนๆเห็นตัวเข็มนาทีเนี่ยจะเห็น ความชัดเจนก็คือมันเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ มาป้านขึ้นไปทั้งสองข้างแล้วก็เป็นสันตรงกลาง ส่วนเข็มชั่วโมงเนี่ยจะมีความพิเศษขึ้นมา เพราะว่าตัวของเข็มชั่วโมงเนี่ยจะมีการ deconstruction ให้เกิดหน้าตาเป็นแบบเดียวกับโครงสร้างใหญ่ ก็คือไม่ได้ใช้เป็นเข็มดาบธรรมดาละ จะมีการตัดหัวตัดท้าย เดี๋ยวผมจะลองปรับให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะ ว่าเข็มมีลักษณะยังไง อ่า นี่เราต้องหมุนเดินหน้านะครับ เห็นไหมครับ ตัวเข็มชั่วโมงเนี่ยจะมีความไม่สมมาตรด้วยไม่เหมือนเข็มนาทีที่มีความสมมาตร อ่า นี่พอเรามาเทียบกันเราจะเห็นเลยครับว่ามันมีความแตกต่างกันมากๆ เดี๋ยวผมจะทำเป็นช่วงหน้ายิ้มแล้วกันนะ จะได้เขาเรียกว่า smiling face นะครับ อ่ะ โอเค เล่าเรื่องเครื่องนิดนึง เครื่องเนี่ยเป็น Sellita เอส ดับเบิลยู หนึ่งร้อย สำรองพลังงาน สี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ แล้วก็เป็นนาฬิกาสวิสนะครับ แต่ว่าตัวเรือนเนี่ย เท่าที่ผมทราบมานะ ตัวเรือนกับสายเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยทำที่จีน ก็สนุกดีนะ เป็นนาฬิกาที่คนฮ่องกงกับคนอิตาลีผสมกันทำนาฬิกาเครื่องเป็นสวิสออกแบบแล้วก็ไปผลิตจากโรงงานในจีน เรียกว่า global trade แล้วกันรวมกัน แล้วก็เอามาผสมผสานจนกลายเป็นเรือนนี้ ความพิเศษต่อมาก็คือเรื่องของสายครับ จริงๆต้องบอกเลยว่าเนี่ยมัน มันเนียบมากเลยนะ แต่ว่ามันก็แอบคมนะ เพราะว่าเขามีการทำข้อทุกข้อนะครับ ให้มีลักษณะล้อไปกับตัวของนาฬิกา ตัวของโครงสร้างหลัก พอมันติดกันนะ เพื่อนๆดูนะ โห มันเหมือนเป็นแบบ มันไร้รอยต่ออ่ะ มัน seamless เลยอ่ะ มันแบบ ต่อกันไปเลยนะ ดูดิครับ เห็นไหมครับ มันต่อกันเป็น integrated bracelet นะครับ แล้วก็วิธีการตัดสายก็ยากมากด้วยนะ มีความสลับซับซ้อนด้วย เพราะว่าต้องใช้วิธีการก็คือคลายน็อตตรงนี้ เดี๋ยวนะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับ คลายน็อตตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนข้อออกทีละข้อ ตั้งแต่ข้อนี้เป็นต้นไปเนี่ย มันจะเป็น เป็นแบบสมมาตรละ ตั้งแต่ข้อหลังๆเนี่ยครับ เพื่อให้ต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมขออนุญาตใส่ก่อนแล้วกันนะ เนื่องจากว่าเป็นนาฬิกามือซ้ายก็จริงนะ แต่ผมใส่มือขวาแล้วรู้สึกว่า โอ้ เฮ้ย จริงๆมันควรจะเป็นนาฬิกามือขวานะ มัน มันพอดิบพอดีเลย คือเม็ดมะยมอยู่ตรงนี้ แล้วเวลามองนะ มันเหมือนแบบนาฬิกามัน มันหันหน้ามาหาผมอะ่ะ เพราะว่ามันถูกยกขึ้นมาจาก ด้านขวาไปด้านซ้ายนะ มันรู้สึกเหมือนแบบนาฬิกามัน มันหันหน้ามาหาเราอะ เจ๋งไหม เจ๋งไหม ผมว่ามัน มันเนียบมากเลยอะ มันแบบชูบแบบ smooth มากๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบวินเทจ แต่ว่ามีความ modern ไอ้ความ modern ก็คือการ decon ทุกอย่างออกรวมแม้กระทั่งโลโก้ด้วยนะ โลโก้ก็หายไป แต่เดี๋ยวมาบอกว่าโลโก้อยู่ตรงไหนนะครับ ตัวหน้าปัดกับตัวเข็มเนี่ย เวลาที่มันอยู่ในแสงนี่มันใช้ได้เลยนะเพื่อนๆ มันเล่นแสงอยู่พอสมควร ด้วย ด้วยหินนะ ด้วยหน้าปัดหินลาพิสเนี่ยค่อนข้างมีมิติด้วย แล้วก็ผมว่ามันมีเสน่ห์มองแล้วรู้สึกลุ่มหลง ความพิเศษของเรือนนี้นะครับ ก็คือทำเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เรือนเท่านั้น และทุกเรือนจะมีการสลักอยู่ที่ฝาหลังด้วย แกะให้ดูอีกทีนึงไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆดูทันหรือเปล่า นี่ครับ จะอยู่ที่ฝาหลังเลยนะ เนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่า อยู่ที่ฝาหลังเลยว่าเป็นเรือนที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นเรือนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็โลโก้อยู่ตรงนี้ครับ Toledano and Chan Toledano and Chan โลโก้มาอยู่ตรงนี้แทนครับ ก็ถือว่าตอนนี้นะ เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้าง hype มากๆนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไป search ดูตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่เรือนละ สี่พัน เหรียญ ยู เอส ก็อยู่ประมาณสักแสนห้าแสนสี่แสนห้ารวมภาษีภาษีเรียบร้อยแล้ว แต่ขอแสดงความเสียใจด้วยถ้าเกิดคุณได้ดูเทปนี้ก็คือมันขายออกหมดเรียบร้อยแล้ว และล่าสุดมีเรือนเดียวที่เป็น Limited Edition ทำแค่เรือนเดียวในโลกเนี่ยถูกขายไปในราคา สองหมื่นสี่พัน เหรียญ ยู เอส ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับยี่ห้อนี้นะ แบบเพิ่งเกิดเองแล้วก็โอ้โห ดังมากๆนะ แล้วก็ราคาก็ขึ้นไปแบบตกกระจาย ส่วนราคา resale ยังไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนที่ได้ไปตั้งแต่รอบแรกๆเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่รู้จะขายทำไมไง มันมีน้อยเหลือเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เรือน แล้วก็การทำ bracelet แบบนี้ การขึ้นหน้าปัดแบบนี้ ต้องบอกว่าจริงๆมันค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะแล้วก็ดูแบบเป็น iconic ได้เลยคือเห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่าเป็นยี่ห้ออะไรแต่ว่ามันก็มีเรื่องตินิดหน่อยเนื่องจากว่าพอมันเป็น integrated bracelet เนี่ยค่อนข้างใส่ยากไม่ได้แปลว่าทุกคนใส่ได้นะครับใส่ค่อนข้างยากเรื่องที่สองที่ผมค่อนข้างแบบมันสวยแต่ว่ามันมันค่อนข้างน่ากังวลไปในตัวก็คือเรื่องของการขัดครับเนื่องจากว่าเห็นไหมครับเส้นนี้มันมีการขัดแบบ hairline ส่วนด้านข้างเนี่ยเป็นการขัดแบบเรียกว่ายิงทรายแล้วกันคือมันโดนโดนรอยไม่ได้เลยคือถ้าเรือนนี้ออกไปใส่กันแบบจริงจังนะแล้วเกิดเป็นรอยขึ้นมานี่คือแบบโอ้โหเซ็งเลยเซ็งเลยต้องบอกเลยว่าเซ็งเลยนะครับก็สำหรับเรือนนี้นะครับเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างเป็น iconic เลยเรียกว่ามีความตั้งใจของผู้ผลิตมากๆนะที่จะทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเห็นปุ๊บ stun ปั๊บแล้วก็มีจุดเด่นเรียกว่าเป็น iconic ได้เลยนะครับกับเรือนนี้ Toledano and Chan หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับว่าชื่นชอบเรือนนี้ไหมแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Watch is it ได้ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าครับพบกันใหม่กับ อี พี ต่อไปกับเรือนใหม่ๆครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ